ครับ Official
เดี๋ยวคลิปอันนั้นอ่ะเอ่อที่เราเพิ่งถ่ายกันเลยนะภาษาเทพอ่ะเดี๋ยวเออกูน่าแต่กูโคตรฮาเลยไอ้เหี้ยกูมาแบบคิดในใจนะไอ้พวกคลิปนี้แม่งไม่ขำได้ไงวะไอ้สัตว์
แวนเนตเฮด
แน่นอนครับโจ๊ก
เออขนมครับโจ๊กแม่งกินกินหมดเลยอ่ะแม่งไอ้แจ็คแม่งไอ้เหี้ยนี้แม่งแบบไม่รู้ทนได้ไงเหี้ยโคตรเก่งไอ้สัตว์
ข้างนอกครับโจ๊ก ทุกคน
ครับ
รักนะครับ
เขา
สมมุติถ้าพี่ดีพูดคนแรกนะกูตายอ่ะวันนั้นอ่ะแพ้ทางเหี้ยมา
นะครับ
เรามนูนเปล่าฉันแพ้
คนละแพ้ทางไอ้เหี้ย
เอาเถอะ
เอายัง
เอ้ยผมผมก็แบบพูดตามภาษาผมเลยไหมว่าจะจะไปไหนแล้วไปเจอพี่พอดีถูกปะหรือว่าไม่ต้องพูดโอเคพูดนะเอาแล้วมึงมาเดินมาทำไม
ใช่ ก็คือเหมือนกูไปเข้าห้องน้ำแล้วกูก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้เพราะว่าขี้เกียจเข้าห้องเรียนเคยเป็นกันไหม แบบขอกูไป
เคย
ทุกคนน่ะ
เข้าห้องน้ำเอ้ยเหี้ยไปเดินเล่นหน่อยดีกว่าสักแป๊บนึง
ไม่ได้เยี่ยวกูไม่ได้ไปเยี่ยวแค่ไปเดิน
เดิน ให้
ห้องน้ำอะไรเงี้ย
เออแค่หมดเวลา
อ๋อกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูฉากนี้ลงนะ
เฮ้ยพูดเล่น
พูดไอ้ตอแหละไอ้เหี้ยหยอกหยอกไม่เอาลงมันเสียภาพลักษณ์
ภาพโพส
ภาพพิษ
เอายังเฮ้ยแต่ไอ้พวกนั้นกูเอ้ยเดี๋ยวไปดูก่อน
ภาพจำ
skin เห็นไอ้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 หมวกแก๊ปเฉยเลย
ให้หมดแก
เดี๋ยวไปแอบแอบในห้องเรียนก่อนได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตอนกูเดินมากูจะเห็นพวกมึงยืนอ้าวใครตีกู
ฮะ
ทำไมผม
ไม่ไม่รู้
ผู้ใด
ไม่รู้ไม่ต่อยมึงอ่ะ
ใครหาตัวได้กูให้ร้อยหนึ่ง
กูเอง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 
เอากับโม
โมมาเอากันฮะไม่โมมาเอาดิ
ไปเข้าห้องเรียนไปสิงงแหละเดี๋ยวตบหัวแดนเลย
เออเมื่อกี้แอร์ใส่ทำไมแอร์แอร์เป็นคนตัวเล็กเหรอ
ใครชวนใครไปเอากันอะ ฮะ
แอร์ตัวเล็กเหรอไม่ปกตินี่
แอร์ ใช่เหรอ
เออตาเล็กเลย
สรุปคือให้หนูทำอะไรให้หนูถ่ายรูปไหม
ทำไมถึงแกตัวเล็กวะไปหนึ่งนะ
ถ่ายรูปใช่สรุปสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี
ก็ฉันนั้น
เออเออไอ้เหี้ย
กูเป็นที่อะไรโทรศัพท์วะ
มีเดี๋ยวคนมีไอ้นี่มีอย่างน้อยก็มีคนในนี่
พี่ทำไมเพลง
ฉันที่จะไม่
วงอะไรพลอยวงอะไร
ทำไม
เนี่ยอะไรเนี่ย
ลืมแล้วขอโทษ
โอ
อ้าว้
ยสัตว์ร้องทั้งเพลงเฮียไม่รู้ชื่อวง
ไปทั้งเพลงครับน้อง
กูดิมกูดิม
โอ้กูดึบไอ้เฮียเนี่ยกูดึบ
ใช่กูดีมฮะ
กูดิมโพมเอายัง
มา
เดี๋ยวกูจะพูดอะไรดีวะ
Five minutes later.
เราเราอะไรกันอ่ะคือเราเราเขาคิดว่าจะพูดว่าอะไรใช่ไหม
เออ
ใช่
มึงช่วยเขาคิดดิโอ้โล่งไข่จังเลย
ก็คือ ไม่
ไอ
ชีวิตจริงมันไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไง
หมูหมูปิ้งเมื่อเช้าหน้าโรงเรียนอร่อยมาก
โล่งไข่โล่งไข่ดีกว่าโล่งไข่ฮากว่า
ลงไข่นะ
โล่งไข่จังเลย
ได้นะได้นะได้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 
ถูกไข่ด้วยทำไมรีดพิษ
โอเคนึกออกแล้ว
มา
รีดพิษ
โอ้
วันจันทร์วันจันทร์รอดูวัน
มา
ย
จันทร์รอดูตันละ
โอ้โหตัดแล้วด้วย
เอาเลยหรือไม่
เอาเลยครับ
โอเคสามเทสเสียงก่อนฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหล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 สวัสดีแกตแดด
ฮัลโหล
I love you
สวัสดีครับ
ครับ
Love you too
Yeah
เย้
มา
มา
โอเค
กูเอาลงแน่คู่จิ้นไอ้เหี้ยสองคนนี้โดนโดนไอ้เหี้ยแต่ TikTok
เอาเอาเลยหรือไม่
มา
โอเคสามสองหนึ่ง
เฮ้ยกูบอกแล้วไงว่าวิชาเนี้ยไอ้แก้เนี้ยมันซ่อนไม่ดี
เออ มันโอ้โฮ
มันเป็นวิชาเอ้า
อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
เอา
ไม่รู้อา
โอ้โห
อ้าว
เห็นเต็มเลย
โอ้
กูเห็นเต็มเลย
อ้าวโอ้โฮ เห็นเต็ม
มึงไม่นั่งเรียนปกติล่ะ
แอบหน่อยแอบหน่อยแอบหน่อย
ทุกคนกำลัง
อ๋อเออ
นี่นี่ตรงตรงตรง
ทุกคนกำลังยืน
ไม่ไม่
นี้ก็ได้เนี่ย
สแตนด์บาย
keyword keyword ตอนไหนที่แบบพวกกูเดินออกไปลืมละ
เออ
ไม่ไม่มี keyword ก็คือคุยเรื่องรถอะเห็นปะมัน
ขาจังหวะ เอ้า
อ๋อ
จะมีเรียงกันพอดีใช่ Yes sir motherfucker ตามมาหาพ่อมึงเหรอ
อ๋อก็กูมาหาพ่อกูทำไม
ได้ดูใน TikTok ป่ะไอ้ที่มันขับรถอะเอาบีบแต่หาแม่มึงเหรอแม่
ฮะ อ๋อมึงรีบไปหาพ่อมึง อะไรก็แม่จอดรถข้างๆไอ้โคตรเหี้ยเลยซิทคอมจัดมาเห็นไหมกูบอกแล้วประภัยแม่งสอนไม่ดีวิชาเนี่ย
เออ อีประไพอะแก่
สวยว่ะ
ประภัยไอ้น้ำแก้วนี่
ก็แก่
ถ่ายรูปลง story ดีกว่า
ตลอดเลย เฮ้ย
จะ
อ้าว
พี่ชายใหญ่
เอาน้องชายเล็ก
สวัสดีครับ
โอ
ว่าไงน้องชาย้เล็ก
ย
อุ๊ย ดรีมเพื่อน
ครับเพื่อนมาให้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมม
เขาเป็นรุ่นพี่
<laughs> ลูกพี่ลูกพี่ช่วยด้วยลูกพี่ช่วยด้วย
หกมห้าแล้วมหกมเออมหกแล้ว
ช่วยเฮียอะไรล่ะมึงดูไซส์เราด้วยเฮียคนละไซส์เลย
<chuckles>
จะเอาใหม่อ่ะ
โอ้ยพี่ชายใหญ่ทำไมพัก
เมื่อกี้มันพูดพูดพร้อมกันน้องชายเล็กกับพี่ชายใหญ่พูดพร้อมกันพอดีเอาแบบเมื่อกี้นะอยากได้แบบเมื่อกี้เลยแบบดีมเพื่อนแบบเมื่อกี้เลย
ทักทายแล้วพักนี้
ได้
ไอ้แจ็คด้วยนะไอ้แจ็คด้วย
ไอ้เฮียนี่แปลกชอบชอบชอบเด็กปีนเกลียวแปลกคนแปลกคน
มาแค่ในคลิปไงในชีวิตจริงไม่ชอบหรอกชีวิตจริงกูทืบหมดอะ
อ๋อ จริงจริงจริง
เอาเอาเลยไหมทีมเพื่อน
ครับครับเพื่อนทีเอ้ยเพื่อนดีมเอ้ย
มา
เพื่อนทีม
สามสองหนึ่งอืม
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้ประยุงเนี่ยมันซ่อนไม่ดีวิชาคณิตศาสตร์อะ
เออสอนอะไรก็ไม่รู้
เออ
ซ่อนอะไรก็ไม่รู้
แก่ก็แก่สอนอะไรไม่รู้ไม่รู้
โอ้
สองบวกสอง
เรื่องเลย
เอ้า
อะไรกูต่อ
เออ
เออ
อ้าว
น้องชายเล็ก
พี่ชายใหญ่
อ้าวเฮ้ย ดรีม
เอาดี
เอา
เพื่อน
ดรีมดีมเพื่อน
โอ้ย
เอาว่าไงเพื่อนแจ็คเพื่อนไม้เพื่อนเล่นมึงก็ไง
อา โอ้โฮ
ไม่ช่วยนะ
กูโอ้โห
พี่ไม่ ลูกพี่ต้องช่วยสิลูกพี่
ดูผีช่วยดิ
สั่งสอนยังไงเนี่ยฮะลูกพี่มึงสั่งสอนยังไงลูกพี่มึงใคร
เออพอแม่ไม่สั่งสอนพวกมึงอะ
นี่ไง
เออ เอะ เนี่ย
เอา
คนเนี้ย
ลูกพี่เนี่ย
อันนี้ลูกพี่มึงเห
พี่
สอนมา
รอ
ชายใหญ่
พี่
ว่าไงน้องชายเล็ก
อย่าไปด่าลูกพี่มันสิด่าพ่อแม่มันไม่สอน
อ๋อไม่เอาไม่อยากเล่นพ่อเล่นแม่ไง
ก็เลยมาเล่นกูแทน
เห็นไหม เขานิสัยดีกว่ามึงอีกพี่
เออ ทำไมพ่อแม่มึงไม่รักเหรอ
เออ คิงไม่สอนเหรอ เอ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะแบบนี้ไงเขาถึงไม่ชอบมึงไอ้ไฟ
<chuckles> เหรอครับ
เย้คิงเฮ้ย
เอา โอ๊ย
พ่อกู
อ๋อ
โหพี่อืม
เย้แมว
อ้าว
ไอ้เหมียวไอ้เหมียว
เย้แมว
อ้าว
เออ อือ อืม อืม
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอย่าสนิทกับอย่าอย่าไปสนิทกับแม่งเห็นไหมเป็นไงล่ะมึง
ไม่ได้
ผลักตกตึกเลยได้ไหม?
ดูเรื่องกระเบื้องแตกเลย
อุ๊ย
อันนี้เดี๋ยวกูขึ้นห้องแล้วนะเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนเที่ยง
เฮ้ยเดี๋ยวคุยกันก่อนสิ
อะไร อาคุยอากูขี้เกียจเรียนด้วยคำนี้
โอ้ย ช่วงนี้แม่งเราเจอที่โรงเรียนกันบ่อยเนาะแต่ทำไมที่บ้านเราไม่เคยเจอกันเลยอ่ะพี่
ว่าไง ไม่ได้ลงไปไง
มันเพราะ
ไม่ได้ลงไปหาเอางี้ไหมคืนนี้มีบอลพวกมึงมาดูบอลบ้านกูเปล่าในห้อง
เฮ้ย
ฮะ
จริงปะเนี่ย
เอาไหม
แต่ผมดูไม่
เออ
ดู ดูไม่เป็นอะ
เออไม่เป็นไรแต่มันมันเป็นนัดนัดตกค้างรู้จักไหม
อืม
พี่
ทีมนิวคาสเซิลกับไบรตันรู้จักไหม
เออ
โอ้ เคยได้ยินอยู่
ใบเนี่ยใบตั้นนี่มันเพื่อกับใบก้อนน่ะเห็นไหมเคย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โ
ที่มัน
ไม่ใช่
ฮ
เขียนเอา
อืม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไปกันไหมไปกันไหม
ไปไปไป
อ่าตามนั้นอย่า
ไปๆ
พี่
มึงมึงโอ้ยมึงสบายอยู่แล้วทีมก็แค่ขึ้นมาห้อง
กูเดินขึ้นไปกูก็เจอเลย
เออ เออแค่นั้นเลยชิวๆเลยอ่ะ
ใช่
พี่
ไปไหม
ไม่น่าจะไปพี่ หนู
เอา
เออเออก็เข้าใจแหละมันเป็นผู้
โอ้
อ๋อเด็กผู้หญิงอะนะ
หญิงอะเนาะใช่ไหม เออ
นะวันหลังเราค่อยนัดมาดูเอลซ่าแล้วกันนะ
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูดูเอลซ่ากันไหม
วันนี้ดูเอลซ่ากันเรา
ดูเอลซ่าที่ห้องเราไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไร
พี่ชายใหญ่
ฮะ
รุ่นน้อง
อ๋อรุ่นน้องไม่ก็นี่ไงเด็กไอ้แจ็คมันใช่ไหมใช่ไหมแจ็ค ไม่พูดโอเค
อะไรนะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย
น้องชายเล็ก
ครับ
ได้ข่าวว่าเองอ่ะเอารถเพื่อนพี่ไปขับได้ไปขับเฉี่ยวอะไรหรือเปล่า
รายนี้หนูว่าไม่เหลือ
เอออย่าผลักนะอย่าผลักนะ
คันไหน
รถกระบะไงสีฟ้า
แล้วกระบะของของพี่อะไรนะพี่พี่
บอย
เออไอบอยไม่ใช่พี่บอยใช่ไหม
อีโบลาฆ่าชีวิต
เสียง
อ้าว
เอ้า
ง่วง
ทำไมมึงเข้านั้นนานจัง
กูรอดแล้วกูรอดแล้ว
กูกูนึกว่าตกซ่วมเนี่ย
ไม่ใช่เอานี่คือทำไมออกมากันอ่ะขอเข้าห้องน้ำกันหมดเลยเหรอ
เขาเลิกเรียนแล้วครับพี่
ไม่เรียนแล้ว
เลิกเรียนแล้วเหรอ
อาจารย์คนนี้ใจดีปล่อยไว้
พักกลางวัน
เออ
ปล่อยไว้ด้วย
เออคุยกับน้องมึงน้องมึงไม่น้องมึงไม่คุยแล้วเดินหนีแล้วเนี่ย
อันนี้มันก็รู้จักกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อ้าวบอยบอยเพื่อน
เอามาแนวฮะอะไรนะ
นี่
ไอเหี่ยว
ไอ้ลูกท็อปเอ้ยกูลูกท็อปใช่ไหม
ลูกท็อป
น้องชายเล็ก
ผม
น้องชายเล็กนี่รู้จักคนนี้ไหม
อ๋อไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ไอ้สัตว์มันจะไม่ได้ผีเศร้ากู
ไม่เซลเล่นเซลเล่น
พี่โม
ไอ้ไปกินข้าวกันเลยไหมไปกินด้วยกันเลย
ไงดีมเนี่ยคิงหนึ่งคิงสองเนี่ย
เออว่ะ
ฮะ
พี่โมเขาเขารอพ่อเราอะ
อะไรนิดนึง
เย้
รอมันกลับสิ
จำชื่อไม่ได้ดิไม่ค่อยไม่ค่อยรอใครด้วย
เอางี้ทุกคนเราไป
ชื่อเหมียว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 
ไอ้เดี๋ยวแต่ไอ้เดี๋ยวพวกมึงเลิกเรียนกันแล้วเหรอไอ้เลิกเลิกไอ้นี่กันแล้วเหรอพักเที่ยงอ่ะ
ชีวิตนี้ผมไม่มีการเรียน
งั้นไปกินข้าวกับพวกกูเลยไหม
ได้
พี่เออเดี๋ยวหนู
หรือว่าโดดมาเนี่ย
ถ่ายไม่ได้สามร้อย
เปล่านะครับพี่โมผมไม่ได้โดดผมเพิ่งเรียน
ไม่งั้นฟ้องพ่อนะฟ้อง
คิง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 
คิงนะ
สรุปจะไปแดกไหมครับ
เฮ้ยพ่อเรา
เราขอโทษเราขอโทษ
สรุปจะไปแดกไหมในข้าวเนี่ย
ไปไปครับไปเลยไปนำสิ
ไปไป
ไม่ใช่หัวหน้าห้องนำสิครับหัวหน้าห้องไป
ไปดิหัวหน้าห้อง
ไม่ไม่ไม่ห้องห้องหัวหน้าห้อง
เฮ้ยอย่าตีเพื่อนเรา
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
เราแค่ผลักหัวหน้าห้อง
แล้วแล้วแล้วไอ้หัวแก่นี่ใครเนี่ย
หัวขาวอ๋อ
เนี่ยไปเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้จักเลย
ขาดละ
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอ รู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม